เมื่อวันพุธที่ 31 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ลานอเนกประสงค์หนองน้ำครก บ้านม่วงตึ๊ด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน นายชัยนรงค์ วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่า การเผาป่าในที่โล่ง และฝุ่นละอองขนาดเล็ก จังหวัดน่านภายใต้โครงการแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงตึ๊ด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม สืบเนื่องจากจังหวัดน่านประสบปัญหาหมอกควันอย่างรุนแรงมาอย่างต่อเนื่อง โดยในปีพ.ศ. 2562 ตรวจพบว่าแนวโน้มการเพิ่มสูงของปริมาณฝุ่นละอองไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และจากข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมตรวจพบจุดความร้อนจำนวนมาก สภาพอากาศแห้งแล้งและนิ่ง ฝุ่นละอองสามารถแขวนลอยในบรรยากาศได้นาน ทำให้เกิดปัญหาด้านระบบการหายใจได้ การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้การป้องกันและแก้ปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ สร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการป้องกันแก้ปัญหาไฟป่า การเผาในที่โล่งและฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ในพื้นที่อำเภอภูเพียง โดยในวันนี้มีพลังมวลชนจากทุกภาคส่วนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 400 คน โดยได้รับการสนับสนุนและอำนวยความสะดวกด้านสถานที่จัดกิจกรรมจากองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงตึ๊ด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน และได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการจัดนิทรรศการ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกล่าวว่า เป็นที่ทราบกันดีว่าปัญหาไฟป่าและการเกิดสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งก่อให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศ โดยมีการเพิ่มสูงขึ้นของปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กอยู่ในระดับเกินเกณฑ์มาตรฐาน เป็นอันตรายต่อสุขภาพ สาเหตุส่วนหนึ่งเกิดจากการเผาวัชพืช เผาตอซัง เพื่อเตรียมพื้นที่ทำการเกษตร การเพิ่มขึ้นของไฟป่าที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจังหวัดน่านเป็นพื้นที่หนึ่งที่ประสบปัญหาไฟป่าและหมอกควัน โดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนของทุกปี เป็นช่วงฤดูหนาวต่อฤดูแล้ง ทำให้ค่าดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ในค่าที่เกินเกณฑ์มาตรฐาน โดยเฉพาะในปี 2567 ปรากฏการณ์เอลนีโญจะยาวไปถึงเดือนเมษา ทำให้สถานการณ์ภาวะแห้งแล้งอย่างรุนแรงมากกว่าปีที่ผ่านมา อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ทำให้การคาดการณ์สภาวะอากาศและสถานการณ์ไฟป่าในระยะยาวทำได้ยาก ทั้งนี้ปัญหาจากไฟป่าและหมอกควันมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจโดยรวม จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเฝ้าติดตามและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ในวันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จังหวัดน่านจะร่วมมือกันในการบริหารจัดการป้องกัน และแก้ปัญหาหมอกควันและไฟป่า การเผาในที่โล่งและฝุ่นละอองขนาดเล็กของจังหวัดน่าน จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์